คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่าในชั้นของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรวมไปถึงวุฒิสภาก็ดีนะครับจะมีระเบียบวาระที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการรับทราบ
ครับ
และจะมีหน่วยงานต่างๆได้มารายงานความเคลื่อนไหวรวมไปถึงรายงานประจำปีให้กับทางสภาผู้แทนราษฎรรวมไปถึงวุฒิสภาได้รับทราบเช่นกัน
อืม
และอีกหนึ่งหน่วยงานครับคุณผู้ชมครับที่ได้เข้ามารายงานต่อในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรและในส่วนของวุฒิสภาหากเอ่ยชื่อถึงในส่วนของหน่วยงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หลายๆคนติดตามการทำงานอยู่
ครับ
หลายคนที่ติดตามหน้าจอรวมไปถึงในส่วนของวิทยุก็จะมีสื่อดีๆที่เป็นสื่อสีขาว
อืม
รวมถึงเรื่องของการพัฒนาการสร้างสรรค์ให้ประชาชนมามีส่วนร่วมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนครับวันนี้เรามีประเด็นจะไปสอบถามพูดคุยกันกับสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับการขับเคลื่อนสังคมไทยเช้านี้ได้รับเกียรตินะครับพูดคุยกับทางดร.ธนากรศรีสุขใสในฐานะผู้จัดการกองทุนสื่อพัฒนาปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
ผู้จัดการครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านและสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ
ครับท่านดร.ธนกรศรีสุขใสเป็นผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับท่านครับเช้านี้อยากจะสอบถามครับว่าเริ่มต้นกันที่ที่มาที่ไปก่อนของกองทุนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยจะติดตามเรื่องนี้เรื่องสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ได้อย่างไรครับท่านครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ที่มาที่ไปก็คือว่า สื่อดีมันสร้างยากใช่ไหมครับ
ครับ
พอสื่อดีที่สร้างยากก็ต้องมีกลไกหรือองค์กร องค์กรใดองค์กรหนึ่งอุดหนุนนะครับ ทีนี้เนี่ยสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ย ที่มาก็คือว่ามันเกี่ยวเนื่องกับการกำเนิดของกสทช
ครับ
คือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ซึ่งดูแลเรื่องคลื่นความถี่ดูแลเรื่องกิจการโทรคมนาคมและดูแลเรื่องกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ในการดูแลเนี่ยออกใบอนุญาตที่สำคัญก็คือว่าเก็บค่าธรรมเนียมการใช้คลื่นค่าประมูลคลื่นนะครับเงินไปที่กสทช
ครับ
ทีนี้ในภาค ในภาคสื่อนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นสื่อธุรกิจใช่ไหมครับ พอเป็นสื่อธุรกิจเนี่ยเขาก็ทำรายได้จากการประกอบกิจการ
ครับ
สื่อส่วนใหญ่ก็จะไปคาดหวังว่าจะทำเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือทำเพื่อสังคมทำเพื่อประเด็นทาง จริยธรรมศีลธรรมมันก็ยากเพราะว่าต้องเอาที่มาของรายได้ก่อน
อืม ครับ
เอ่อการออกแบบกฎหมายเนี่ยครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาเงินมาเข้ากองทุน ที่กสทชมีกองทุนกองทุนหนึ่งเรียกว่ากองทุนกทปส
ครับ ครับ
กทปสคือกไก่ททหารปปลาสเสือย่อมาจากคำว่ากองทุนพัฒนาและวิจัยกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม นะครับในมาตราหนึ่งคือมาตราห้าสิบสองวงเล็บห้าเขียนไว้เลยว่าจะต้องจัดสรรเงินให้กับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับ
กฎหมายนี้เขียนไว้ตั้งแต่กฎหมายกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยยังไม่ออกเลยครับท่านพิธีกรครับ
ครับ
คุณณัฐพลใช่ไหมคุณคุณณัฐพลกับคุณอะไรนะครับโทษทีครับ
วัฒนะครับท่านครับ
อ่าขอบคุณวัฒนะทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบแปด นะครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็เลยออกกฎหมายของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขึ้นหลักการเดิมก็คือว่าสื่อดีนั้นต้องสร้าง นะครับก็เลยตั้งให้มีกองทุนนี้ขึ้นมานะครับเพื่อทำหน้าที่ในการรณรงค์ส่งเสริม และพัฒนาให้เกิดสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อันนี้เป็นที่มานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกฎหมายมาตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับห้าปีแต่การดำเนินการของกองทุนจริงๆ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจัดสรรทุนปีแรกปีหกปีหกศูนย์ปีที่สองปีหกหนึ่ง หกสองจัดไปได้แค่สามปีเองครับ
ครับ
อืม
ครับ
วัฒนคุณณัฐพลครับครับ
ครับ ทางด้านของดรธนกรครับ พูดถึงเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ หรือว่าเงินจากกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นี้ จะมีแนวทางในการจัดสรรเงินกองทุนอย่างไรไปที่คนที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ หรือว่าเป็นเครือข่ายที่อยากจะทำสื่อดีๆครับ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมานั้น
ครับ
ห้า ปีนั้นมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรไปบ้างแล้วครับ
ครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
อย่างในปีนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับปีนี้มีงบสำหรับที่จะจัดสรรทุนอยู่สามร้อยล้านบาท นะครับด้วยสถานการณ์โรคโควิดนะครับก็ทำให้ที่ผ่านมาก็จัดสรรไม่ได้
ครับ
นะครับจน
ครับ
เนี่ยกำลังจะดำเนินการแล้วผมก็ในสำนักงานเนี่ยก็นำเรื่อง เข้าไปสู่ที่อนุกรรมการกลั่นกรอง เอ่อการ พัฒนาโครงการหรือเพื่อที่จะให้เป็นการอนุมัติหลักการเบื้องต้นแล้วก็วันศุกร์นี้นะครับจะนำเข้าคณะกรรมการ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นประธาน นะครับกรอบนี้ชัดเลยครับก็คือว่ามันจะมีการตั้ง แนวทางในการจัดสรรทุนเนี่ยนะครับออกเป็นสามก้อนด้วยกันนะครับก้อนที่หนึ่งคือเรียกว่าเป็นโครงการประเภทเปิดรับทั่วไป
ครับ
ครับ
นะครับหรือหรือ Open Grant นะครับอันนี้เนี่ยมุ่งหมายที่จะให้คนทุกคนนะครับ รวมถึงประชาชนธรรมดานิติบุคคลแม้กระทั่งภาครัฐ นะครับได้สามารถที่จะเข้าไปขอรับทุนได้ขอเพียงว่ามีความตั้งใจดีมีความคิดดีๆนะครับมีความต้องการที่อยากจะทำหลายคนมีความสามารถมีความรู้มีทักษะแต่ไม่มีทุนอันนี้เป็นเวทีเปิดให้เลยนี่ประเภทที่หนึ่งนะครับประเภทที่สองก็ไม่ได้ต่างแตกต่างกันนะครับแต่ว่าเราเน้น ใน เชิงประเด็นเราเรียกว่าเป็นทุนประเภทเชิงยุทธศาสตร์
ครับ
นะครับซึ่งจะเน้นเรื่องเด็กเนี่ยเรื่องการรู้เท่าทันสื่อรู้เข้าทัน รู้เท่าทันเกมการพัฒนาสื่อของเยาวชนอย่างที่พิธีกรทั้งสองท่านพูดถึง นะครับอันนี้ก็ตั้งไว้เป็นก้อนที่โตที่สุดนะครับ
ครับ อืมครับ
ก้อนที่โตที่สุดนะครับอันนี้วงเงินเนี่ยร้อยแปดสิบล้านนะครับถ้าที่จำได้ส่วนก้อนที่สามนะครับปีนี้ก็
อืม
ที่กองทุนนะครับมี คณะอนุกรรมการนะครับอยู่สามด้านหลักนะครับหนึ่งคณะอนุกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับ สองคณะอนุกรรมการด้านเฝ้าระวังและรู้เท่าทันสื่อและสามเรื่องของการเรื่องคณะอนุกรรมการด้านนวัตกรรม นะครับ ทั้งสามอันนี้เขาก็ทำงานกับภาคีเครือข่ายเยอะแยะมากนะครับแต่ว่าเวลาที่ภาคีเครือข่ายอยากจะทำงานสานต่อนะครับหรือต่อยอดงานที่ทำร่วมกันก็ไม่สามารถจัดสรรงบให้เขาได้ก็เลยปีนี้มาตั้งเป็น งบเขาเรียกว่าเป็นโครงการความร่วมมือนะครับเป็นประเภทที่สาม
ครับ
ซึ่งการเอาเงินของวงเงินกองทุนทั้งหมดนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเป็นโครงการนำร่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะหน้านะครับเร็วๆนี้ท่านพิธีกรจะได้ทราบว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราอาจจะประกาศเปิดรับทุนได้เลยนะครับก็คือหนึ่งทุนประเภททั่วไปสองทุนประเภท
อืม
เชิงยุทธศาสตร์สามทุนประเภทโครงการความร่วมมือที่ทำงานกับสำนักงานกองทุนมาก่อน
ครับ
ที่ท่านพิธีกรพูดถึงเรื่องกลุ่มเป้าหมายเด็กและเยาวชนเนี่ยอันนี้เขียนไว้ชัดเลยนะครับ ต้องถือว่าเป็นเป้าหมายหลัก ของกฎหมายฉบับนี้ด้วยซ้ำไปที่จะสร้างให้เด็กเยาวชน <coughs> ขออภัยครับในระดับช่วงชั้นต่างๆมีทักษะในการใช้ชีวิต
ครับ
และมีความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างมีความสุขสร้างสรรค์นะครับซึ่ง ในการจัดสรรทุนก็จะแทรกไว้ในทุกประเภทเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นที่ถามมานี่ตรงเป้าเลยครับก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้ชี้แจงด้วยครับ
ครับท่านครับประเด็นสุดท้ายอยากจะสอบถามครับในส่วนของการดำเนินการที่ผ่านมาของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยผมนึกออกในส่วนของช่องหนึ่งเขาทำเรื่องของชัวร์ก่อนแชร์ในส่วนของกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดำเนินการในขณะนี้มีเรื่องดีๆแบบนี้ยกตัวอย่างให้กับประชาชนได้รับทราบสักหน่อยอีกหน่อยครับท่านครับ
เนี่ยมันน่าน้อยใจตรงนี้แหละครับชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยรับทุนจากกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
เป็นความร่วมมือกันระหว่างกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับอสมทครับ แล้วก็ก็ทำได้ดีทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับชัวร์ก่อนแชร์ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรเป็นผู้ผลิต ที่ดีมากเลยนะครับ
ครับ
แต่ แท้จริงแล้วเบื้องหลังก็เป็นการทำงานร่วมกันแล้วก็รับทุนจากเราอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือที่ตอนนี้นะครับกำลัง ได้รับการติดต่อที่จะไป on air นะครับในแพลตในแพลตฟอร์มต่างประเทศนะครับเช่น Netflix อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ก็คือสารคดีบลูด้าน้อยนะครับที่เขาทำมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วจริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับผมเข้ามาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยครับเนี่ยอายุงาน หนึ่งเดือนกับสี่กับห้าวันเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
กำลังผมให้สำนักงานไปดูว่าทุนที่จัดไปทั้งหมด ตั้งแต่ปี หกสิบเป็นตึ้งเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันมีตรงไหนที่มันดีเด่นดังหรือดีเด่นแต่ยังไม่ดัง
ครับ
สามารถนำมาต่อยอดได้
ครับ
ก็จะทยอยนำออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มากขึ้นครับ
ครับ
ครับผม
ท่านธนกรครับ อยากสุดท้ายนะครับ อยากถากฝากให้ท่านพูดถึงนะครับ อยากให้ประชาชนนั้นได้มีติดการติดตามนะครับสำหรับสื่อดีๆนะครับ ที่ทางด้านของกองทุนพัฒนาสื่อและสร้างสรรค์มีการสนับสนุนทุนไป จะมีช่องทางอย่างไรนะครับ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถได้รับทราบว่าสื่อดีๆนั้นมีอยู่ที่ไหนบ้างครับท่านครับ
ครับก็ขอขอสองประเด็นนะครับขออนุญาตสองประเด็น
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งที่จะขอ ขอเอ่อ ความร่วมมือจากประชาชนเนี่ยคือกฎหมายเราเขียนไว้ชัดต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างกว้างขวาง
ครับ
ถามว่าถ้าจะให้ประชาชนร่วมอย่างกว้างขวางนั้นคือเรื่องอะไร คือเรื่องการเฝ้าระวังสื่อที่เราเปิดรับทุกวันนะครับอันนี้อันนี้มันเนื้อหามันมันฟังดูแล้วมันแปลกๆนะครับอันนี้มันน่าจะไม่เป็นผลดีต่อเด็กอันนี้มันเป็นความรุนแรงอันนี้มันมันล่อแหลมหน่อยหรืออันนี้มันก่อให้เกิดค่านิยมที่ผิดอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกเลยที่กองทุนต้องการให้คนไทยทุกคนนะครับคือเป็นนักเปิดรับสื่อที่ดีเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้ดูที่ดีนะครับและเป็นผู้ที่คอยเฝ้าระวังด้วยอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ อืม ครับ
ประเด็นที่สองนะครับก็คือว่าเราเป็นเวที เราเป็นพื้นที่สำหรับคนที่มีความคิดดีๆมีความคิดสร้างสรรค์และต้องการที่จะสร้างสรรค์ผลงาน
ครับ
นะครับอันนั้นก็มาใช้เวทีกับเราส่วนช่องทางการสื่อสารตอนนี้ก็มีเว็บไซต์นะครับมีเว็บมีเพจเว็บเพจนะครับมี Facebook แต่ว่าถามว่าเป็นที่เอ่อเพียงพอแล้วหรือยังตอบตรงนี้เลยนะครับว่ายังไม่เพียงพอสำนักงานอยู่ในระหว่างการปรับปรุงช่องทางการสื่อสารระหว่างสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับประชาชนนะครับเราจะได้เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ ครับ
ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับคุณณัฐพลคุณพัฒนาครับ
ครับนี่ก็เป็นผลการดำเนินงานเบื้องต้นนะครับสำหรับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับวันนี้รายการห้องข่าวรัฐสภาชนะภาคเช้าก็ต้องขอขอบคุณครับดรธนกรศรีสุขใสครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้ครับขอบคุณครับท่านผู้จัดการครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับครับ
ครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องไม่ไกลตัวของเราคุณณัฐพลครับเนื่องจากว่าเรื่องของการบริโภคสื่อทุกวันนี้
ครับ อ่า ครับ
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่เน้นย้ำกันไปเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเลยนะครับที่จะต้องมีสื่อที่ต้องบอกว่าเป็นสื่อดีๆ
อืม ครับ
สื่อสีขาวนะครับที่สามารถบริโภคและเข้าถึงได้